เรื่องของตลาดหุ้นเรื่องของความเชื่อมั่นก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับแล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีก็ให้ความสำคัญกับกรณีของคดี STARK ใช่ไหมฮะอย่างกรณีล่าสุดครับความคืบหน้ากรณีของหุ้น STARK อดีต CEO STARK เนี่ยไม่ประกันตัวสู้คดีนะคือเขาตกลงใจที่จะไม่ประกันตัวเองนี่แหละ
ค่ะ อืม
หลังจากหนีคดีไปนานกว่าหนึ่งปีก่อนที่จะถูกจับกุมได้นะครับขณะที่กลุ่มผู้เสียหายรวมตัวกันแล้วครับไปกดดันเรียกร้องขอเงินคืนครับ นายชนินทร์เย็นสุดใจอดีต CEO STARK เมื่อวานนี้ครับถูกเจ้าหน้าที่ของ ดี เอส ไอ นะควบคุมตัวไปส่งที่พนักงานอัยการให้พาตัวไปส่งฟ้องศาลในคดีความผิดฐานฉ้อโกงความผิดตามพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์เกี่ยวกับการใส่ข้อมูลเท็จและก็ความผิดเกี่ยวกับการฟอกเงินโดยระหว่างถูกคุมตัวไปฟ้องเนี่ยนะฮะนายชนินทร์ปฏิเสธที่จะตอบคำถามใดๆของสื่อมวลชนนะ โดยขณะที่เจ้าตัวเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็พาตัวนายชนินทร์นะครับมาถึงที่สำนักงานอัยการสูงสุดเจ้าหน้าที่ไม่ได้นำตัวนายชนินทร์ลงจากรถเนื่องจากมีผู้เสียหายครับรวมตัวกันจำนวนมากมาตะโกนขอเงินคืนก็ทำให้เกิดความกังวลเรื่องของความปลอดภัยก่อนที่จะตัดสินใจพาตัวนายชนินทร์ไปส่งฟ้องศาลทันที โดยนายเรืองศักดิ์สุขเสียงศรีครับคนนี้เป็นทนายความของนายชนินทร์นะออกมาบอกครับว่าลูกความไม่ประสงค์จะขอประกันตัวจะขอต่อสู้คดีในชั้นศาลว่าไม่ใช่เป็นผู้ได้รับประโยชน์ที่แท้จริงจากการกระทำผิดในคดีดังกล่าวนี่เป็นข้อกล่าวอ้างที่ทนายเล่าให้ฟังต่อมาครับพนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษหนึ่งได้นำคำฟ้องมายื่นให้กับศาลโดยขอให้ศาลพิจารณารวมสำนวนสามคดีเป็นคดีเดียวโดยศาลพิจารณาแล้วครับมีคำสั่งประทับรับฟ้องส่วนนายชนินทร์ได้แถลงนะครับให้การปฏิเสธแล้วก็ขอสู้คดีศาลจึงนัดตรวจสอบพยานครับเรื่องของหลักฐานด้วยในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนี้ก่อนที่เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์จะคุมตัวไปเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครขณะที่กลุ่มผู้เสียหายครับ เขาเสียหายจากการลงทุนในหุ้นของ STARK เนี่ยเข้ามารวมตัวกันถือป้ายเลยครับ
ค่ะ
เรียกร้องขอความเป็นธรรมพร้อมกับขอให้มอบหมายให้ทนายความเนี่ยไปขอให้ศาลมีคำสั่งเรียกเอกสารสำคัญจากฝั่งคู่กรณีมาใช้ประกอบเป็นสำนวนการสอบสวนเขายินดีให้เป็นหลักฐานเพิ่มเติมเลยเชื่อว่าจะทำให้คู่กรณีนั้นไม่สามารถปฏิเสธความรับผิดชอบได้
อื้อฮือ
ด้านพันตำรวจโทจักริดวิเศษเขตการนะครับผู้อำนวยการ กองคดีการเงินการธนาคารและก็การฟอกเงินให้สัมภาษณ์บอกว่าจากการพูดคุยกับนายชนินนะส่วนใหญ่เนี่ยเป็นไปตามที่สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์เคยกล่าวโทษบุคคลทั้งสิบรายว่าได้ร่วมกันกระทำหรือยินยอมให้มีการลงข้อความเท็จทำบัญชีไม่ถูกต้อง ซึ่งนายชนินเนี่ยก็ไม่ได้มีการแค่แก้ข้อกล่าวหาในกรณีนี้ด้วยวาจา แล้วก็มีการนำเอกสารมาแสดงนะครับ ชี้แจงในประเด็นต่างๆ คือเขาแก้ข้อกล่าวหาด้วยวาจา แล้วก็นำเอกสารมาชี้แจงเพิ่ม เอกสารดังกล่าวนะครับ ทางทนายความเนี่ย ของผู้ต้องหาเนี่ยเคยเอามามอบให้พนักงานสอบสวนมาก่อนแล้ว ในช่วงที่ตัวผู้ต้องหาไม่ได้อยู่ในราชอาณาจักร โดยเป็นการยื่นเอกสารผ่านทนายความ จึงยังไม่ได้นำเอกสารเหล่านี้ไปใส่ในสำนวน ส่วนประเด็นใดที่นายชนินไม่ประสงค์แก้ข้อกล่าวหา ก็จะแจ้งว่าจะขอไปให้การในชั้นศาลเท่านั้น ส่วนประเด็นที่ ดี เอส ไอ จะขยายผลไปในเรื่องของการฟอกเงินของบรรดาผู้ต้องหาในคดีนั้นนะครับ ทางพนักงานสอบสวนได้รับเป็นอีกคดีพิเศษหนึ่งแล้ว โดยมีการสืบสวนสอบสวนเรื่องของการฟอกเงิน ทางคดีอาญา จะเป็นการขยายผลไปในเรื่องของความเกี่ยวพันว่าบุคคลใดมีการรับโอนเงินจากกลุ่มผู้ต้องหาคดี STARK อย่างไรก็ตามนะฮะ ขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนว่าเงินที่ได้มาจากการกระทำความผิดในคดีนี้ ได้มีการมีการโอนหรือเปล่า เขาไปดูร่องรอยการโอน พองถ่ายไปให้ใครไหม บุคคลคนนั้นอย่างไม่ถูกต้องหรือไม่อย่างไร ดี เอส ไอ เนี่ยจะดำเนินคดีหรือไม่ก็ไปสืบกันตูต่อเพิ่มนะฮะ หากพบว่าใครมีส่วนเกี่ยวข้องก็จะถูกดำเนินคดี ข้อหาฟอกเงินตามมาด้วยอีก ส่วนกรณีที่มีรายงานว่านายชนินเนี่ยมีการโยกเงิน แปดพัน กว่าล้านไปซ่อนที่อังกฤษนั้น เรื่องนี้พันตำรวจโทจักริดตอบว่า ดี เอส ไอ อยู่ระหว่างการตรวจสอบ แล้วก็ประสานข้อมูลกับสำนักงานปปงอย่างใกล้ชิดด้วยครับ
ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่เป็นกำลังใจให้กับผู้เสียหายด้วยนะคะ เพราะว่าเงินที่นำมาลงทุนเนี่ยคือหลายคนตั้งใจที่จะออมเงิน เพื่อที่จะได้ผลตอบแทนเพราะคิดว่าตลาดหุ้นตลาดทุนเนี่ยมันน่าจะปลอดภัยหรือว่าความเสี่ยงค่อนข้างต่ำแล้ว
อ่า ครับเงินเก็บเนาะ เออ ครับ
นะคะ แต่ปรากฏว่า
โอ้โห
โอ้โหถูกทุจริตโดนโกงไปแบบนี้
ใช่
นี่บางคนเนี่ยครึ่งหนึ่งของชีวิตที่สะสมมาเลยนะ
อืม